สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องยามหิทธิมหาพรหมภักตร์ซึ่งเป็นยาท้ายคัมภีร์ธาตุบรรจบ ที่มีสรรพคุณแก้ท้องเสียและโรคธาตุผิดปกตินะคะสำหรับส่วนประกอบในตัวยาก็จะคล้ายคลึงกับยามหาพรหมภักตร์นะคะ ยางสลัดไดประสะ32 ส่วนนะคะ โกฐกระดูกโกฐเชียงโกฐจุฬาลัมพาโกฐจุฬารสหรือยูคาลิปตัสนะคะสิ่งละ1ส่วน ตรีกระตุกสิ่งละ4ส่วนนะคะ มหาหิงนะคะรากส้มกุ้งและกระบูนสิ่งละ4ส่วน หัสคุณเทศยาดำรากจิงจ้อสิ่งละ4ส่วน ลูกจันทร์การพลูลูกสมอไทยสิ่งละ3ส่วน ลูกผักชีล้อมลูกผักชีลาลูกราชดัดและเมล็ดโหระพาเทศสิ่งละ2ส่วน แก่นจันแดงจันขาวหรือจันทั้งสองนะคะสมุนละแวงและเปราะหอมสิ่งละ3ส่วนเทียนดำ1ส่วนนะคะ ต่อมาเรามาดูนิทานยาไทยนะคะซึ่งในวันนี้เราก็จะนำเสนอเรื่อง ตุ๊กกี้และคุณมหิทธิบูชาท้าวมหาพรหมนะคะคุณมหิทธิก็คือ สามีของตุ๊กกี้นั่นเองค่ะ ตัวแสดงหลักคือท้าวมหาพรหมนะคะ คุณตุ๊กกี้ค่ะเป็นตัวแทนของตรีกระตุกนะคะ คุณมหิทธิก็คือสามีของตุ๊กกี้เป็นตัวแทนของยามหิทธิมหาพรหมภักตร์นะคะ ลูกของตุ๊กกี้คนที่1ก็คืออยากเป็นหมอก็คือลูกสมอไทยลูกคนที่2อยากเป็นแม่ชีคือลูกผักชีทั้งสอง เหมือนเดิมนะคะลูกคนที่3อยากเป็นโหรคือลูกโหระพาเทศแล้วก็มีลูกของคุณมหิทธิมาอีก2คนนะคะคนที่1อยากรับราชการก็คือลูกราชดัตนะคะลูกคนที่2อยากเป็นนักบินสำรวจดวงจันทร์ก็จะเป็นคุณลูกจันทร์นะคะ ต่อมาคุณสหัสหรือหัสคุณเป็นพ่อครัวประจำบ้านนะคะ มีลุงดำหรือยาดำก็จะเป็นเพื่อนบ้านของตุ๊กกี้นะคะ แล้วก็มีการหรือการพลูก็จะเป็นเพื่อนของคุณมหิทธินะคะมีลุงแสวงก็จะเป็นเจ้าของไร่ลุงแสวงคือสมุลแหวงนั่นเองค่ะ ฉากแรกก็จะมาที่บ้านจันสองบ้านจันสองก็คือจันทั้งสองนะคะ ตุ๊กกี้กับคุณมหิทธิก็อยู่บ้านกันนะคะ ซึ่งในวันนี้ตุ๊กกี้ก็ทำการบวงสรวงบูชาท้าวมหาพรหม มีดอกเปราะหอมแล้วก็เทียนดำด้วยนะคะเพื่อที่จะบูชาท้าวมหาพรหมค่ะ หลังจากพิธีบวงสรวงท้าวมหาพรหมเรียบร้อยแล้วนะคะตุ๊กกี้ก็จะต้องเดินทางไปส่งลูกๆที่โรงเรียนค่ะลูกๆตุ๊กกี้ก็โตแล้วนะคะ ก็เป็นโรงเรียนจุฬาภารสเป็นโรงเรียนระดับมัธยมชื่อจุฬาภารสคือโกจุฬาลัมพาโกจุฬารสวิทยาเขตอะไรเชียงดูก็คือ โกเชียงและโกกระดูกนั่นเองนะคะสำหรับลูกตุ๊กกี้ก็มาส่งทั้งหมด5คนเลยนะคะก็คือลูกสมอไทยลูกผักชีทั้งสองลูกโหระพาเทศลูกราชดัตและลูกจันทร์ค่ะ จากนั้นตุ๊กกี้ก็ ต้องไปหาอาหารเช้าทานนะคะก็คือไปที่ร้านอาหารร้านเดิมนะคะ ก็มี สลัดก็คือสลัดไดแล้วก็ต้มยำกุ้งก็เป็นตัวแทนของรากส้มกุ้งนะคะจากนั้นตุ๊กกี้ก็เดินทางกลับไปบ้านนะคะเผอิญคุณมหิทธิก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้การนะคะหรือการพลูนะคะว่าจะชวนไปเที่ยวไร่ของลุงแสวงกัน นะคะก็ตุ๊กกี้คุณมหิทธิก็ขับรถไปที่ไร่ ก็พบกับลุงแสวงหรือสมุนละแวงพบกับลุงดำหรือยาดำนะคะ ลุงแสวงเองก็เลี้ยงจิงโจ้หรือรากจิงจ้อนะคะมีหิ่งห้อยบินอยู่ก็คือมหาหิงนะคะแล้วลุงดำก็เอานกกามาด้วยคือการบูนนะคะ รอผู้การยังมาไม่ถึงผู้การมาถึงแล้วก็เป็นการพลูนั่นเองนะคะ เมื่อทั้งหมดได้คุยกันเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านนะคะ มาที่บ้านจันส่องนะคะก็เป็นช่วงเวลาของอาหารมื้อเย็นนะคะเด็กๆกลับจากโรงเรียนนะคะก็ เตรียมตัวรับประทานอาหารมื้อเย็นกันนะคะโดยวันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือมีคุณสหัสหรือ หัสคุณเนี่ยเป็นพ่อครัวปรุงอาหารที่แสนอร่อยนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะคุณตุ๊กกี้กับคุณมหิทธิก็เตรียมตัวเข้านอนก่อนนอนก็เข้าห้องพระนะคะกราบพระและก็กราบเท้ามหาพรหมด้วยนะคะ ก็เป็นอันจบนิทานสำหรับยามหิทธิมหาพรหมภักตร์นะคะหวังว่านิทานเรื่องนี้จะช่วยให้เพื่อนๆจำตัวยาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ